ปรากฏการณ์ข่าวเช้านี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคดีที่อดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินตัดสินใจผูกคอตัวเองตายภายในห้องควบคุมผู้ต้องหาของ DSI เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าปมเหตุนั้นเกิดจากการฆาตกรรมหรือว่าการฆ่าตัวตาย ผู้ที่จะมาพูดคุยกับคดีที่เกิดขึ้นนี้ก็คือคุณประพันธ์ยมนาคนักข่าวสายข่าวอาชญากรรมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ลงพื้นที่ไปแล้วด้วย
ค่ะ
ครับผมก็
จุดที่เกิดเหตุ
ก่อนหน้านั้นวันที่ 29 สิงหาคมนะครับ ทางทีมงานของสื่อมวลชนเองและหลายสำนักเองก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
ครับ
DSI ว่าจะมีการส่งตัวผู้ต้องหานะฮะซึ่งเป็นนายธวัชชัยอนุกูลนะฮะเป็นอดีตกรมราชการขออภัยเป็นอดีตข้าราชการกรมที่ดินในจังหวัดพังงาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ได้มีการแอบอ้างตัวเองว่าสามารถออกโฉนด ในพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ อืม
นะฮะ กว่าหลายๆพันฉบับทีเดียวมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทเนี่ยจะมีการส่งศาลอาญา
ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวก็มีการลงหมายจัดทีมไปเพื่อที่จะไปทำข่าวตามปกติอยู่แล้วแต่มาในเมื่อเช้าวันที่ 30 ถูกยกเลิกหมายกระทันหันจึง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นข้อสงสัยว่าอ้าว
อา
ทำไมถึงต้องยกเลิกหมาย
ค่ะ
ซึ่งทราบต่อมาว่าทางผู้ต้องหาเองได้ผูกคอเสียชีวิตภายในห้องขัง
ค่ะ
ครับทางทีมสื่อมวลชนก็มุ่งหน้าไปที่ DSI เลยครับกรมสอบสวนคดีพิเศษถนนแจ้งวัฒนะนั่นเองฮะ
ค่ะ
ก็เข้าไป สรุปหาข้อชี้แจงให้ทาง DSI ชี้แจงและสรุปว่าเหตุเกิดอะไรยังไงนะฮะซึ่งวันนั้นเองฮะทาง DSI ก็ได้ออกมาชี้แจงนะฮะโดย พันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลนะฮะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะฮะได้แถลงต่อเสียใจต่อกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะโดย <coughs> ขออภัยครับโดยผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในคดีพิเศษคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมที่คือนายธวัชชัยอนุกูลเนี่ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่ผูกคอตายขึ้นเนี่ยฮะเนื่องจาก ถูกควบคุมขังโดยก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีความเครียดเรื่องคดีแต่
อืมค่ะ
ครับ
ยืนยันว่าทางเราไม่มีการ ตัดตอนหรือไม่มีการทำร้ายผู้ต้องหาแต่อย่างใด
ค่ะ
นะซึ่งในวันนั้นเองผมก็ได้เข้าไปในห้องขัง
ค่ะ
นะซึ่งทาง พลตำรวจเอกทรงศักดิ์เนี่ยก็ได้พาสื่อมวลชนจำนวนมากเข้าไปซึ่งห้องขังนะฮะจะมีกระจก กั้นแล้วจะมีห้องผู้ควบคุมหรือรปภ.ห้องควบคุมขังอีกชั้นหนึ่งโดย
ค่ะ
ครับ
ภายในห้องขังเองเนี่ยฮะ ดูดีกว่าห้องขังตามสถานีตำรวจมากเลยครับ
อืม
ครับ
อ๋อเป็นห้อง
เนื่องจาก
เออ
ควบคุม
เป็นห้องนิรภัยห้องขังทุกห้องติดแอร์
ค่ะ โอ
อ๋ออ๋อ
ปิด
้
นี่
แอร์
ห้อง
คือสภาพห้อง
แบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับ
นะคะ
ครับ
ครับผมห้องขนาด ไม่กว้างมากครับติดแอร์เครื่องหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นประตูนิรภัยปิดมา
อืม
ครับ
เปิดจากคนภายนอกได้อย่างเดียวซึ่งถัดออก
อา
อ๋อ
ไปจาก ซ้ายมือของจอนะฮะจะเป็นห้องของหัวหน้าผู้ควบคุม
ครับ
อยู่ติดกันเลย
อยู่ติดกันเลยแต่ว่ามุมอาจจะเยื้องกันหน่อยสามารถ
ครับ
ให้ไม่เห็นข้างในได้สังเกตไหมฮะจะมีบานพับข้างบน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสูงจากพื้นประมาณ1.50 เมตรถึง1.60 เมตรเนี่ยฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ DSI บอกว่าใช้ถุงเท้าจำนวนคู่คือสองข้างนะฮะ
อืม
ฮะ
มัดหัวมัดท้ายแล้วก็เอาไปคล้องแล้วก็ผูกคอตัวเองเสียชีวิต
ค่ะ อ๋
ค่ะ
นะฮะ
อ
แล้วก็ เนี่ยฮะอันนี้คืออีกห้องหนึ่งที่เห็นนะฮะผมก็เป็นห้องลักษณะนี้ตอนนั้นก็ผู้สื่อข่าวไปเป็นจำนวนมากแต่ข้อสังเกตที่ผมถาม
ครับ
ทาง พี่ทรงศักดิ์เองนะฮะบอกว่าเอ๊ะจริงๆไม่เห็นชัดมากทางผู้ต้องหาใส่ถุงเท้าสั้น
ค่ะ อื
และเอาถุงเท้า
อ่า
ม
ยาวมาจากไหน
อ่า
อ๋
ครับ
เขาชี้แจงไง
อ
เขาบอกว่า
บ้าง
พูดสั้นๆเพียงว่าทางญาติเอามาให้วันแรก ที่ผมถามในที่เกิดเหตุนะฮะเพราะว่าอากาศ
เพราะอากาศเย็น ค่ะ
ค่ะ
เย็นเพราะว่าในห้องหนาว
อืม อืม
ครับซึ่งในวันต่อมามีการแถลงออกมาว่าอ๋อผู้ต้องหาพกเอามาเอง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ชัดจริงๆในพื้นที่
ค่ะ
ไม่มีถุงเท้าให้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถุงเท้าที่ใส่มาอาจจะเป็นถุงเท้ายาวพับลงก็ได้แต่ในรูปถ่ายออกมามันเกิดข้อสงสัยในตัวผมแล้ว
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ทีนี้จากรายงานก่อนหน้านี้ทางด้านรปภ.ก็ได้ให้การว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตด้วยการใช้ชายเสื้อผูกคอตายซึ่งมันก็ขัดแย้งกับทางด้าน DSI ที่ให้ข้อมูล
ครับ นั่นแหละครับก็คือเป็นด้านของน้องชาย ที่ไปรับศพวันนิติเวชในวันต่อมาก็เกิดข้อสงสัยเหมือนกันว่าทำไมรปภ.ที่นำส่งโรงพยาบาลแล้วเจอตัวเองนั้นเนี่ย
ค่ะ
กลับให้การว่าใช้ชายเสื้อ
ใส่เสื้ออืม
ผูกคอตัวเองเสียชีวิต
แล้วสภาพศพที่เจอถ้าเกิดว่าใช้ชายเสื้อผูกเนี่ยโอกาสที่เสื้อเนี่ยมันจะไม่อยู่ในสภาพเรียบร้อยเนี่ยมันมีสูงแต่ว่าลักษณะเสื้อที่อยู่กับสภาพศพเป็นยังไงบ้างมีการรายงานออกตรงนี้ออกมาไหมครับ
ตรงนี้ก็เช่นกันครับคือมีความเคลือบแคลงอยู่นิดนึงว่า
อืม
เสื้อผ้าที่นำไปที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ยทางพยาบาลหรือทางชุดกู้ชีพที่นำไปช่วยเองเนี่ยก็ตอนแรกได้มีการช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมซึ่งยืนยันว่าใส่เสื้ออยู่
อ๋อ
อ๋อ
นะครับผมและ
ครับ
ให้มีการช่วยเหลือและมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าในจังหวะที่ย้ายจากห้องฉุกเฉินไปห้อง CCU และนำเสื้อผ้านั้นนะให้กับน้องชายไป
อ๋อ ค่ะ
น้องชายก็เลยไม่ทราบสาเหตุว่าเสื้อตัวนี้พี่ชายใส่มาหรือเปล่าเพราะตอนเห็นในระหว่างช่วยเหลือเนี่ยถอดเสื้อออกแล้ว
อืม
ครับแต่ว่า
อืม
ก็เลยยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่ทาง DSI ก็ยืนยันว่าเป็นถุงเท้าตอนนี้ผมก็เลยยืนยันตาม DSI ไปก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่า DSI เขามีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนเลยในวันนั้น
ใช่ครับแล้วผมมีเสียงทาง
ค่ะ
ท่านพลตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษครับไปฟังกันครับ
นะครับมีการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดย พยาบาล ครับของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกับผู้ช่วยพยาบาลอีก2คนนะครับนำเตียงมาที่ห้องควบคุมเลยนะครับแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการช่วยชีวิตคุณอนุกูลซึ่งใช้เวลาประมาณสัก15นาทีนะครับซึ่งก็ เห็นว่าการยังหายใจอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถหัวใจยังไม่เต้นเต็มที่นะครับก็เลยนำตัวไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้วก็ทำการช่วยชีวิตโดยการปั๊มหัวใจอีกประมาณ45นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทราบว่ามีการปั๊มหัวใจโดยเครื่องนะครับซึ่งกระตุ้นเนี่ยประมาณสักชั่วโมงเศษ คุณอนุกูลเสียชีวิตสักประมาณ สักตีสี่กว่าๆชันสูตรพลิกศพ นะครับพบว่าม้ามแตก เราโดยข้อเท็จจริงเราก็จะทราบฮะปั๊มหัวใจนะครับก็เหนือตรงบริเวณหน้าอกนะครับแต่ถ้าม้ามจะอยู่ด้านล่างความต่างของมันก็คือว่ามันมี ความห่างของมันอยู่ว่าเพราะเหตุใดเนี่ย มันไป เกิดม้ามแตกภายในได้แต่จากข้อเท็จจริงที่เราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็พบว่า ไม่มีบาดแผลภายนอกนะครับนอกจากรอยรัดนะครับบริเวณลำคอเป็นแนวยาว
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นคำชี้แจงในวันแรก
ครับ
ครับซึ่งทางด้านหัวหน้าผู้คุมเองฮะคือนายชยพลระบุว่าห้องที่เกิดเหตุเป็นห้อง 6008 และที่ 6008 นะครับผมซึ่งอยู่ติดกับห้องตัวเองนั่นเองนะฮะซึ่งพบในเวลา ตี 2ซึ่งมีผู้ควบคุมที่นอนเฝ้าอยู่บริเวณหน้าห้องขังเนี่ยมาชี้แจงกับตนเองก่อนที่จะ ช่วยเหลือเบื้องต้น
ค่ะ
และได้โทรแจ้งให้กับทางกู้ชีพโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ค่ะ
ถนนแจ้งวัฒนะซึ่งอยู่เยื้องกันไม่ไกลมากนะเข้าให้ช่วยเหลือนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนการช่วยเหลือนะฮะก็คือทางด้าน ของกู้ชีพหรือ EMS นะฮะที่เข้ามาช่วยเหลือในขณะนั้นเนี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าวันนั้นจะมีการแถลงที่โรงพยาบาลด้วยเขายืนยันว่ารับแจ้งว่ามีบุคคลเป็นลมภายในห้องขัง
ค่ะ
อ๋อ
เป็นลม
อ๋อ
เป็นลม
ก็แจ้งมาว่าเป็นลม
แจ้งมาว่าเป็นลมครับทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็เลยรีบ
ค่ะ
ไปตรวจสอบก็ตอนนั้นไม่คิดว่าผูกคอตายไม่มีใครแจ้งอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
ยังไม่กู้ชีพไม่รู้ว่าเป็นกรณีที่ผูกคอแต่เห็นว่าชีพจรเนี่ยอ่อน
ครับ
จึงทำการ
อืม
CPR นั่นเองฮะแต่ส่วนที่บอกว่า ผลพิสูจน์ของนิติเวชออกมาว่าตับแตกและมีเลือดออกในช่องท้องฮะซึ่งทาง
ค่ะ อืม
DSI ก็บอกว่าน่าจะเกิดจากการช่วยเหลือ
ปั๊มหัวใจผิด
เบื้องต้นปั๊มหัวใจผิดแต่เป็นของทางด้านของทาง
ค่ะ
พนักงานเจ้าหน้าที่ควบคุมเองหรือว่าเป็นของกู้ชีพเองแต่ผมเชื่อคิดว่ากู้ชีพที่เขาออกปฏิบัติงานผมว่าน่าจะมีความเป๊ะ
อืม
ในเรื่องการช่วยเหลืออยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนทางด้านพนักงานผู้ควบคุมขังเนี่ยก็ต้องเป็นการตรวจสอบและตั้งคณะกรรมการสอบสวนต่อไปโดยที่โรงพยาบาลนั้นผมก็ไปต่อที่โรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ผมเองนะฮะตัวผมเองเคยเป็น อาสาสมัคร และเคยเป็นกู้ชีพ
อ๋อค่ะ
ผมผ่านการอบรมมาแล้ว
อา
จริง ๆ จุดที่สมควรปั๊มที่สุดคือจุดสเปกตรัมตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ซึ่งวัดจากกระดูกสันตรงกลางของสันคอ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
เข้าไปประมาณหนึ่งคือมันจะอยู่ที่กลางหน้าอกพอดีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหัวใจจะอยู่ด้านซ้ายเยอะไปนิดหนึ่งแต่
อ่า
ค่ะ
ตับจะอยู่ตรงท้อง ผมก็
อา
ครับ
ไม่แน่ใจว่า ถ้าคนไม่เป็นจริง ๆกดไปสิ่งที่ทำให้ร้ายแรงที่สุดก็คือซี่โครงหัก
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กับปอดฉีก
อืม
อืม
ครับแต่ตับมันอยู่คนละส่วนกัน
ไกลกัน
มันอยู่คนละส่วนกัน
ซึ่งวันนั้นนายแพทย์เหรียญทอง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แน่นหนาก็เป็นผอ.ของโรงพยาบาลมกุฎวัฒนะเนี่ยก็ได้ชี้แจงออกมาว่า
ครับ
เป็นไปไม่ได้
อืม
ที่จะปั๊มแล้วทำให้ตับแตกเราไปฟังเสียงนายแพทย์
ค่ะ
นะครับ
การทำ CPR เนี่ยไม่เกี่ยวกับตับ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำให้ตับแตกอะนะ แล้ว ไม่เกี่ยว นะครับคนละที่กันเลย
เพราะว่ามันอยู่คนละส่วนกันหรืออะไร
คนละที่กันเลยนะครับคนละที่คนละที่ครับ
ขออีกรอบกับคุณหมอมาช้า
นะครับ หัวใจกับปอดอยู่ตรงนี้ ตับอยู่นี่คนละที่กันนะครับ
ต่อให้คนที่เรียกได้ว่าไม่มีความชำนาญหรือไม่มีความเชี่ยวชาญในการปั๊มหัวใจถ้าหากกดลงไปเนี่ยเป็นยังไงก็จะไม่กระทบกระตับอย่างแน่นอน
เป็นไปได้มั้งครับ
คือปกติ โดยที่ คนทั่วๆไปนะครับไม่ควรจะกระทบครับต่อให้ คนที่ CPR ที่แย่ที่สุดเนี่ย ถ้าวางมือไม่ตรงกับสันหน้าอกนะครับตรงกระดูกอ่อนหน้าอกเนี่ยถ้าเฉียงไปซ้ายไปขวาที่แย่ที่สุดก็คืออาจจะทำให้ซี่โครงหักได้ แต่ไม่ควรจะแล้วหักเนี่ยมันไม่ได้หัก ข้างๆนะครับถ้าหักข้างๆเนี่ยถ้าคนไข้อุบัติเหตุซี่โครงข้างๆหักเนี่ยให้เรานึกถึงว่าอาจจะมีตับบาดเจ็บได้ยกอย่างเช่นอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าการกดหน้าอกเนี่ย ถ้าซี่โครงนั้นจะหักเนี่ยมันก็จะหักข้างบนข้างๆกระดูกตรงกลางหน้าอกเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับตับเหมือนกัน
ถ้าเคลื่อนย้ายรุนแรงโอกาสที่ทำให้ตับมันฉีกขาดไม่ได้ไหมคะจะแบบมีการกระชากหรือตัวหรือว่าทำในการถูลูกถูกังอะไรสักอย่างเพื่อเคลื่อนย้ายเนี่ยแล้วทำให้ตับแตกมันเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ครับยกเว้นยกแล้วทางคนไข้ร่วงลงมา เมตรสองเมตรอย่างเงี้ยครับ
เมตรสองเมตรเมตรสองเมตรนะไม่ใช่ไม่
ค่ะ
การน้ำหนักควรเอาเข่าไปเน้น ส่วนที่เป็นตับสามารถแตกได้นะการที่เราไปยืน CPR แล้วเผลอเอาเข่าไปเน้นอยู่ตรงนี้
โอเคไม่เป็นไรเนาะตามสบายตามสบาย
คืออย่างนี้นะครับ ครับซี่โครงหักกับตับแตกมันไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ คือการกระทบกระแทกอย่างที่ว่าเนี่ยถ้าเราเอาเข่าไปยันเนี่ยไม่ได้บอกว่าซี่โครงหักไม่ได้อาจจะซี่โครงหักได้แต่ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะทำให้ตับแตก นะครับ
ก็เป็นถ้อยแถลงที่เกิดขึ้นจากทีมแพทย์โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะถึงกรณีของการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับกรณี
ค่ะ
อวัยวะภายในที่มีการแตกออกไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทางกระทรวงยุติธรรมมีการออกมาพูดในเรื่องนี้อย่างไรต่อบ้างรวมไปถึงการคลี่คลายคดีของพนักงานสอบสวนในส่วนของตำรวจนครบาลกันบ้างสักครู่ครับ
ค่ะ
การเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินของจังหวัดพังงานะคะไม่เพียงแต่จะสร้างความกังขาให้กับญาติของผู้เสียชีวิตแล้วผู้ที่ติดตามข่าวนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่าเสียชีวิตได้ยังไงแล้วก็ความเป็นไปได้หลายๆอย่างก็ไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่นะทีนี้จะมีการเรียกใครมาสอบสวนในคดีนี้บ้างคะการเสียชีวิตครั้งนี้
โดยทางด้าน DSI เองนะฮะก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในวันนั้นเองนะซึ่งน่าจะเป็นทางพันตำรวจเอกสุริยานะสิงหกมล
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งเป็นรองอธิบดี DSI เนี่ยฮะก็ เป็นหัวหน้าในการสอบสวน ส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนทางด้านการดำเนินคดีหรือสำนวนในคดีนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ทางสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเ
อืม
ค่ะ
ป็นคนรวบรวมสำนวนทั้งหมดนะฮะ
อืม
ซึ่ง ในวันพฤหัสที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันที่2 สิงหาคมทางสื่อมวลชนเองก็ได้รับแจ้งจากทางสน.เองว่าจะมีการเรียกทางเจ้าหน้าที่
ครับ
DSI หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย รวมถึงเจ้าที่ชุดสืบสวนที่ไปจับกลุ่มตัวนายธวัชชัยมาด้วยก็จะมีการเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายพนักงานสอบสวนซึ่งวันนั้นเองฮะผู้สื่อข่าวบางช่องบางสำนัก รวมถึงตัวกับผมเองฮะรอตั้งแต่9
ค่ะ
โมงเช้า
ปรากฏว่า
ไม่มาครับ รอ 9 โมงเช้าถึง4
ไม่มี
โมงเย็นไม่มีวี่แววของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
DSI ที่จะเข้ามา
อืม
ทำการตรวจสอบนะครับผมโดยรองผู้การ
ครับ
นครบาล 2ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าคดีนี้
ค่ะ
จะสรุปสำนวนด้วยความเป็นธรรมและ
ค่ะ
ไม่มีความกดดันในการ ดำเนินคดี ว่าไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงนะเขายืนยันว่าเราจะทำตามกระบวนการยุติธรรมโดยทุกอย่างซึ่งอีกด้านหนึ่ง ในวันนั้นเองนะฮะทางด้านของน้องชายผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือนายชัยณรงค์อนุกูลนะฮะซึ่งเป็นน้องชายผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เดินทางมารับศพที่ นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ครับ
ซึ่ง
เป็นญาติคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตอนเป็นญาติที่ทราบมาเป็นญาติคนเดียวซึ่งเป็นน้องชาย
ค่ะ
ซึ่งที่ผมทราบเบื้องต้นว่าทางนาย
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยฮะไม่มีครอบครัวซึ่งจะมีน้องชาย
อ๋อ
คนนี้คนเดียวที่
ค่ะ
ค่ะ
ดำเนินการเข้ามารับศพในวันนั้น
อืม
ซึ่งน้องชายตอนแรกเนี่ย ไม่ติดใจเอาความครับเนื่องจาก การแถลงข่าวหรือการชี้แจงของเจ้าหน้าที่ DSI มีน้ำหนักในวันแรก
อืม
อืม
แต่ เกิดข้อสงสัยเอ๊ะว่าทำไมทางรปภ.ผู้ควบคุม ห้องขังเองที่นำตัวส่งโรงพยาบาลและได้พูดคุย
ค่ะ
ค่ะ
กับตนนั้นบอกว่า ใช้ชายเสื้อเนี่ยผูกคอตัวเองเสียชีวิตแต่คำแถลงการของ DSI เองบอกว่าใช้ถุงเท้า
ถุงเท้าค่ะ
อืม
ซึ่งตอนแรกมีกำหนด
สวดอภิธรรมแค่คืนเดียว
คืนเดียวก่อนที่จะฌาปนกิจศพอีกวันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งให้เหตุผลว่า เป็นครอบครัวที่ยากจน
อืม
นะฮะ
ครับ
อืม
ยังขัดสนเรื่องเงินทองอยู่อันนี้ก็เป็นความขัดแย้งกับ
ค่ะ
ทางนายธวัชชัยที่
ค่ะ
ได้ถูกดำเนินคดีนะซึ่ง
เออ
มีโฉนดสามารถออกโฉนดไปพื้นที่เป็นพันๆแปลงแล้วก็
ค่ะ
ฉ้อโกงเป็นจำนวนกว่าหมื่นล้านบาท
อืม
ซึ่งก็เป็นข้อสงสัยของสังคมอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งต่อมาในวันต่อมาเองก็บอกว่าเปลี่ยนใจ
อา
อืม
ครับเปลี่ยนใจโดยฌาปนกิจศพหลอก
ครับ
นะครับผมซึ่งจะทำการนำศพส่งกับทางโรงพยาบาลตำรวจให้ชันสูตรเพิ่มเติมต่อไปครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง มันก็เป็นสองแง่ที่ให้ผู้ชมได้เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะเรียกทางเจ้าหน้าที่ DSI ซึ่ง
ไปสอบปากคำ
<coughs> ขออภัยนะครับซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็ออกเปิดเผยว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไม DSI ชี้แจงมันไม่มีน้ำหนักพอ
อืม
ต้องให้หน่วยงานอื่นเข้ามาตรวจสอบเพื่อจะสร้าง ความเชื่อมั่นให้กับสังคมได้ก็เลยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทุ่งสองห้องเองประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเข้ามาช่วยดูแลในคดีนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้าหน้าที่ DSI ได้อย่างโจ่งแจ้งมากกว่าดีกว่าเจ้าหน้าที่
อืม
DSI จะ เป็นการชี้แจงฝ่ายเดียวชี้แจงเอง
อา
ค่ะ
ครับผม
อาอยากฟังท่านพูดบ้าง
ใช่ครับผมมีเสียงท่าน พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับผม
ไหนท่านพูดมาพูดให้ชัดสิผมอาจจะคิดตามท่านได้เอาพูดมาที่ว่าตัดตอนตรงไหน ตัดตอนตรงไหน มันคืออะไรไปตัดตอนใครจากตัวผู้เสียหายเนี่ยผู้เสียชีวิตไปถึงใครถึงเรียกว่าตัดตอนตัดตอนจากใครพูดให้ชัดที่ตัดตอนจากใคร
เป็นไปได้
ตัดตอนจากเจ้าที่DSIมันก็ไม่ใช่เขาไล่จับกันอยู่นี่ <laughs> แต่ตอนจากใครจากใคร
เป็นไปได้ไหมคะว่ามันอาจจะ
มันส่งหรือยังไม่รู้ส่งหรือยัง
เห็นที่ประวุฒิบอกว่าส่งแล้ว
ไม่ใช่ ผมสั่งเอง
อ่า
พอผู้ร้ายนี่เขารายงานผม ผมก็บอกว่า ผมอยากรู้ว่าคดีลักษณะนี้มีเยอะไหม ผมพูดถึงคดีภาพรวมด้วยซ้ำไป สอง ถ้าคดีอย่างนี้แม้ผู้ร้ายผู้ต้องหาหนีเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับกรณีนี้นะแต่ว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่รายงานผมเนี่ย ผมก็ถามว่าเฮ้ยทำไมเจ้าที่คนนี้เนี่ยมีโฉนดเป็นพันแปลงเชียวเหรอพื้นที่ไหนภูเก็ตพังงาอะไรพวกนี้แล้วก็สุราษฎร์เนี่ยเป็นหลักๆเลยพื้นที่ใหญ่งั้นเลย เอ๊ะทำไม ทำไมพื้นที่ผมก็รู้ประวัติไง ก่อนที่เขาเสียชีวิตนะ เจ้าที่ระดับไหน ระดับเอ๊ะทำไมต้องไปแปลงไอ้เอกสารได้มีอิทธิพลมีความสามารถที่ทำได้เป็นพันแปลงถ้าพันแปลงเนี่ยพื้นที่ลักษณะมันต้องเป็นหมื่นหมื่นล้าน เราคิดเอาเพราะงั้นทำไมไม่ตามยึดทรัพย์ผมพูดอย่างนี้ทำไมต้องว่างคดีไว้ เขาบอกทำได้แล้วทำได้ทำไมไม่ทำกันตั้งแต่แรก 3-4 ปี 5-6 ปีที่ผ่านมา 6-7 ปีถึง 7 ปีทำไมไม่ทำ ผมก็ถามก็ไปที่ดีผมถึงบอกให้รื้อคดีให้หมด แล้วเป็นลักษณะนี้หรืออะไรเชื่อมโยงกับเรื่องการทุจริตรายใหญ่ๆไม่ใหญ่ก็ตามเนี่ยตามไปยึดทรัพย์นั่นแหละที่มาของตรงนั้น ผมสั่งตรงนั้น
ค่ะก็เดินหน้าสอบสวนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ความคืบหน้าในส่วนของสัปดาห์หน้าที่กำลังจะถึงนี้จะมีความชัดเจนในส่วนไหนบ้าง
จริงๆแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่ผมบอกว่าเจ้าหน้าที่ DSI ไม่เข้าไปพบในเมื่อวันที่2 สิงหาที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานใช้คำว่าย่อง
ย่องไปพบ
เจ้าที่ DSI ย่องไปพบพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
อืม
ซึ่งการพบครั้งนี้นะก็เป็นทั้งชุดสืบสวนแล้วก็ชุดผู้ควบคุมผู้ต้องขังเนื่องจาก
ค่ะ
ครับ
แบบว่า เพราะเหตุใดควบคุมมาใช้เวลาสอบสวน ขณะสอบสวนเนี่ย ผู้ต้องหามีอาการอย่างไรบ้างนะฮะผมมีความเครียดเป็นเช่นไรแล้วก็มีอาการอย่างไรเพื่อที่จะหาข้อสรุปแน่ชัดว่า
อ๋อ
สามารถสรุปสำนวนว่าใครผิดใครถูกว่าเจ้าที่
ครับ
DSI บริสุทธิ์จริงหรือไม่นะฮะซึ่งใช้เวลาสอบสวนนานกว่า3 ชั่วโมง นะฮะนี่คือเป็นรายงานข่าวซึ่งทางผู้สื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวเอง
ไม่ทราบ
ไม่ค่อยมีใครได้ภาพเลยจริงๆนะ
อ๋อ
อืม
ฮะ
ที่หนึ่งที่ DSI เขาไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอคะ
ก็กรณีนี้ด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางผู้การเจริญนะฮะรอง
ค่ะ
ครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาล2เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่า เจ้าที่ยังไม่ได้รับกล้องวงจรปิดเลยนะซึ่งทางเจ้าหน้าที่
อืม
DSI เองก็ยังไม่ยื่นภาพกล้องวงจรปิดให้กับพนักงานสอบสวนครับ
ครับ
นะ
นะครับส่วน
รอติดตาม
อีกกระแสหนึ่งที่มีการโต้ตอบกันก็คือทางด้านพลตำรวจเอกไพบูลย์ขออภัยครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้มีติ่งอยู่นิดนึงฮะหลังจากที่นายแพทย์ เหรียญ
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 ทอง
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 ได้โพสต์ออกมาเหมือนกรณีเบื้องลึกเบื้องหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ของคดีเนี่ยฮะว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
ค่าตัดต่อไหม
ฆ่าตัดตอนไหมซึ่งออกมาพูดค่อนข้างจะรุนแรงแต่ถ้าผู้ชมได้สังเกตติดตามข่าวนะฮะท่านไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาพูดจาว่า
อืม
ท่านนายแพทย์เหรียญทองเนี่ยพูดจาทำให้สังคมสับสน
ค่ะ
ฮะอยากถามว่าเป็นมนุษย์ประเภทไหน
โอ้แรงพอสมควรเหมือนกันแต่คาดว่าในวันจันทร์นี้นะคะน่าจะมีความคืบหน้าทางด้านคดีออกมาด้วย
ครับ ใช่ครับหมดเวลาของเราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ